สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลประยุทธ์โดนถล่มยับ นกเขาจอมกู้แหลก ใช้เงินแจกหาผลงานไม่เจอ เลี่ยงบาลีหวังผลให้เรื่องไม่ดีที่ตัวเองทำไว้ เป็นเรื่องปกติ ใช้ลิ้นสร้างศิลปกรรมทางน้ำลาย ควบคุมพื้นที่สูงสุดใครออกจากพื้นที่ต้องมีเอกสารรับรอง นี่คือการล็อกดาวน์ดีๆนี่เองแหละคุณพี่ เจ๊งเป็นไปโดยปริยาย ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว ไม่มีคนเข้ามาในโซนเขตสีแดง ธุรกิจต่างๆ เท่ากับล้มเลิกกิจการเพราะขาดทุน จากน้ำมือรัฐบาลประยุทธ์ที่ละหลวมสะเพร่า ไม่รัดกุม ให้โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดแขกไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มาพัก ไม่มากิน ควรเร่งเยียวยา support จ่ายลูกจ้างและเจ้าของธุรกิจให้เขายืนอยู่ได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปากแข็งแรงว่ามีเงินล้นเหลือ แต่นิ่งเฉยจะเยียวยา งบประมาณแผ่นดิน ไว้เพื่อรัฐข้าราชการกิน เท่านั้นก็ไม่เข้าท่าโควิดติดแล้วยังมีทางรอด แต่พิษเศรษฐกิจที่ติดลามไฟประเทศ ทำให้คนไทยตายกันมากๆเป็นทอดๆ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไร้น้ำยาไร้ฝีมือไร้ความสามารถ หมดหนทางที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ให้ทุเลาเบาบางลงได้เลย สร้างความหวาดกลัวหวั่นเกรง ให้เกิดความรู้สึกในชีวิตประจำวันของประชาชน แต่ก็เอาเรื่อง เอาอะไรเป็นผลงานเด่นไม่ได้สักเรื่อง โควิดก็แย่ เศรษฐกิจก็นิ่งแน่ สลบสองสลึงมีแต่ตายกับตาย ผลงานเก่งที่ไปโลดวันๆ ดีแต่โทษชาวบ้านเก่งจนต้องยกให้ แจกเงินร้อยกินกันเอนจอยกี่พันกี่หมื่นล้าน เพราะการขายเสียงให้เขาไปเพียง ราคา หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทนั้นส่งผลกระทบแก่ประเทศชาติ อย่างมหาศาล ถ้าเราได้นักการเมืองที่มีอุดมการณ์ ทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง ตามสัจจะคำมั่นที่ให้เขา เราก็จะไม่ประสบชะตากรรม ความปิ้นป้อน หลอกลวงกันเช่นนี้ เขายื่นเศษเงินมาให้อย่างชีพเพียงมื้อสองมื้อ แต่เขาไปถอนทุนตุนกำไร จากการซื้อเสียงกันอย่างแหลกลาน ยื่นมาให้แค่ขี้ประติ๋วแต่ปล่อยให้เสือหิวเข้าไปงาบกันคลืนคลืนคลืนต้องขจัดชื่อเสียงพวกขายตัวหยุดพวกนักการเมืองชั่วๆทุกอย่างก็ดีขึ้นทำตัวเป็นเป้าไม่ให้เขาโจมตีรัฐบาลประยุทธ์อย่าไปให้ความสำคัญแก่ชะนีรุกป่าที่ทำตัวหาค่าไม่ได้ทำแต่เรื่องเหม็นเน่าเหม็นบูดเป้าที่ต้องตีและต้องบี้อย่าให้อะไรมาขวางมาหยุดอยู่ที่ระบอบประยุทธ์ที่มาเป็นรัฐบาลเจ็ดปีแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแก้ปัญหาของชาติให้ลุล่วงสำเร็จผ่านพ้นฝากไว้เป็นผลงานไม่ได้มีแต่กู้กับกู้กลายเป็นนกเขาจอมกู้แหลกปล่อยชะนีรุกป่าเดินหน้าเปิดถล่มรัฐบาลประยุทธ์เพื่อให้ถูกจับน็อกในการแพ้แตกโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เห็นข่าวเงียบจังไม่มีใครช่วยพูดถึงเงินเยียวยาเลยทั้งที่หลายอาชีพตอนนี้ได้รับผลกระทบกันมากๆคงอยากจะให้ประชาชนตายๆมันจะได้ครอบครองทุกอย่าง ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนหนักทำไมไม่เยียวยาไม่ช่วยเหลือเวลากู้มาแจกกู้ได้นะรัฐบาลจังไรไร้สมองจริงๆ พวกมันเอาไปกินกันในกลุ่มกันหมดแล้ว ยอมรับว่าตอนนี้กระทบหนักมากรัฐยังเงียบๆอยู่เลย มันไม่ล็อกดาวน์เพราะไม่มีเงินจ่ายแต่สถานะการไม่ล็อกดาวน์ก็เหมือนล็อกดาวน์ งานนี้รัฐบาลประยุทธ์ใกล้ล่มสลาย โควิดลามเนื้อในรัฐบาลประยุทธ์สบคกัดตกการข่าวอลหม่าน ไม่ว่าจะเป็นการระบาดระลอกสองหรือการระบาดระลอกใหม่แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ผ่านการพิสูจน์ฝีมือในการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ระลอกแรกช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเห็นจุดบกพร่องช่องโหว่โครงสร้างอำนาจของการสั่งการการใช้งบประมาณกลไกการเมืองที่ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน พลเอกประยุทธ์จึงใช้อำนาจผู้นำสูงสุดกีดวงนักเลือกตั้งอาชีพออกจากศูนย์อำนาจ ใช้คณาจารย์แพทย์ความมั่นคงลุยปราบโควิด สิบเก้า แต่พลันที่โควิดระบาดระลอกใหม่มาเยือนกลับปรากฏรูรั่วใหญ่ที่หน่วยงานความมั่นคงปฏิบัติหน้าที่ละหลวมไม่ว่าทหารตำรวจแม้ว่าฝ่ายความมั่นคงอันเป็นจุดแข็งของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตรึงแนวชายแดนสกัดการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ผ่านช่องทางธรรมชาติแต่เมื่อย้อนไทม์ไลน์การระบาดรอบใหม่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาธารณสุขมีการตรวจพบการติดเชื้อในหญิงสูงอายุของคนไทยไม่มีประวัติไปต่างประเทศแต่มีความเกี่ยวข้องกับแรงงานเมียนมาที่เข้ามาทำงานในไทยที่ตลาดค้ากุ้ง ในวันต่อๆมามีการตรวจเชิงลึกแรงงานพม่าที่เข้ามาประกอบอาชีพแรงงานในตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร จากนั้นจึงตรวจเชิงลึกพบว่าแรงงานติดโควิด สิบเก้า จำนวนมาก และเป็นแรงงานที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ทั้งที่ช่วง สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์ได้กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนไทยที่ติดกับพม่า กัมพูชา ลาว มาเลเซีย ให้เข้มงวด เฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย หากมีเจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบเข้าเมือง จะโดนลงโทษไม่มีละเว้น โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังการพบการระบาด พลเอกประยุทธ์จึงสั่งการซ้ำให้เพิ่มกำลังลาดตระเวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งการเดินเท้า การใช้รถจักรยานยนต์ รถยนต์ เรือ โดรนบินลาดตระเวน เพิ่มตรวจจุดพักพิงแนวชายแดนให้มากขึ้น แต่ท้ายที่สุด การระบาดระลอกสองกลับหนักกว่าระลอกแรก แถมยังพบกระบวนการลักลอบขนแรงงานชาวโรฮิงญา จำนวน สิบแปด คน ซุกซ่อนอยู่ที่ย่านดอนเมืองช่วงส่งท้ายปี โดยพบติดโควิด เจ็ด คน ส่วนฝ่ายตำรวจที่พลเอกประยุทธ์นั่งกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.ด้วยตนเอง กลับเกิดเหตุบ่อนพนันที่จังหวัดระยอง เป็นบ่อเกิดซุปเปอร์สปรีเดอร์ ไฟลามทุ่งจากบ่อนจังหวัดระยองไปโผล่บ่อนพนันตามจังหวัดต่างๆ แม้ว่ากระทรวงมหาดไทย ภายใต้การดูแลของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา จะมีคำสั่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ห้ามจัดการพนันทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นชนไก่ กัดปลา ชนวัว แต่ก็ยังมีคนลักลอบเล่นการพนัน เป็นเหตุให้กรมการปกครองมีหนังสือตามคำสั่งกรมการปกครองที่ สองสิบทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ย้ายนางสาวเบญจวรรณ ฟักแก้ว นายอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการเปิดบ่อนไก่เข้ากรุที่วิทยาลัยการปกครอง เมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์ถึงกับลั่นวาจา ปราบบ่อนทั่วประเทศ ตั้งคณะกรรมการ นำทีมโดยสตช.กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ สอบถึงต้นตอนนายทุน ผู้มีอิทธิพลเบื้องหลัง ในทางกลับกัน การสื่อสารผิดพลาดระดับผู้บริหารรัฐบาล เมื่อสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า มติที่ประชุมสบค มีมติล็อกดาวน์ ห้า จังหวัดภาคตะวันออก เป็นเหตุให้พลเอกประยุทธ์ต้องแก้ข่าวว่าไม่ล็อกดาวน์ เช่นเดียวกับปัญหาวุ่นๆแอปหมอชนะที่เดิมทีนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกสบคได้แถลงข่าวว่าไม่โหลดถือว่ามีความผิด ในเวลาต่อมา อนุทินชาญวีรกูลรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาสวนทางระบุว่าไม่โหลดไม่มีความผิด นอกจากนี้แผนการใช้งบประมาณฉุกเฉินแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่นายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังยืนยันว่ายังมีเงินสามกระเป๋าที่เพียงพอเยียวยาประชาชน สี่สิบ ล้านคน วงเงิน หกจุดเก้า แสนล้านบาท หนึ่ง งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของงบกลาง รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็น จำนวน หนึ่งจุดสามเก้า แสนล้านบาท สอง งบจากพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินที่ยังเหลืออยู่จำนวน สี่จุดเจ็ด แสนล้านบาท และ สาม งบลงทุนของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจปี หกสี่ จำนวน สองจุดเก้า แสนล้านบาท แต่ทั้งทำเนียบรัฐบาลกระทรวงการคลังต่างก็รู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล ก็จองกฐินแย่งงบประมาณก้อนนี้ไปช่วยชาวเกษตรที่พรรคตนเองกุมบังเหียนอยู่เช่นกัน สนิมเหล็กแห่งเนื้อในตนกำลังกัดกินรัฐบาล ช่วงที่ฝ่ามรสุมโควิด สิบเก้า รอบสอง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจและบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี